เก็บไปดอกกูไปไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
สองตัวสองตัว
กูสโลไปอีก
มีแวนดอล
เฮ้ยอย่ามาหันในพร้อมกันเลยกูตลกว่ะ นี่นี่
โอ้แฟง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  ยังกดแฟง ผมได้กดแฟง ให้เอาพีป่ะ
เป็นไงเอาเหรอ ไป เอิ้นมันดันเอิ้น
เฮ้ยซ้ายมาโอม ชัวร์มั้ง ไม่รู้อ่ะ
ทำอะไรน้อง
สวยเพื่อน
ทำอะไรอะน้อง
เยี่ยม
ตัวไทย
You want to play? Let's play.
มานี่มานี่ สามหัว เอ้ยคิวไม่ควรทำอะไรคิวตัวเองได้เพื่อน
เออ เป็นไงล่ะ
เฮ้ยมันไม่โดนหรอ
อ่า ลูกก้มกันเม็ดเดียวดิหมดแม็กเลย
ไม่เที่ยวเลยเหรอ
นี่ไงแอบอะไรอะ แล้วกูเรียกด้วยดิมึงออกมา นี่ไงนี่ไง อุ้ย
อุ้ย
มันติด ลงไปเลย
อุ้ยเออเรากูหลอกแฟดไปหนึ่งทีอย่าโดนกัด
ยังอีก ยังอีก
เงียบนะ เฮ้ยมีมีอะ
เจ็บไหม
ไปหนึ่ง
เจ็บเร็ว
ไปสอง
ว้าว เราวับไปเลย
ไปสาม โอ้แสง แสงสีฟ้าบักลัง
ตักนัดเลย แม้แต่นัดเดียว แล้วเพื่อนกูตายมาเชล
ไม่ไหวแล้วไอ้เนี่ยสกิดก็ตายแล้วเนี่ย
เรากูคมเรากูคมมาก
ได้องค์ซ้ายมือ
แล้วกูโผล่
แล้วกูคาเคเตอร์ยิงหัวมัน
ตัวนึง
แล้วกูโผล่ไม่มีกู
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่มีตังค์เลยครับพี่
โดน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 แฟดกู
เฮ้ยร้อยยี่อ่า ฟินิกอาร์เค มีปืนนะ
อยู่กูอยู่กู
<laughs> ยืนจ้อง <laughs> วันเฮดพีของจริง เอ้ย
อุ้ยมือมันควักออกมาทัน
ตามแล้วแบบ โอม
ไปหนึ่ง
ตาย
ไปอีกสองแล้วกูตึง
ถอยมาโอมถอยมา
แล้วกูไม่ถอยแล้วกูโฟมูฟ
เราเราเรากูเดินดันเลย
แล้วกูหมาแล้วกูหมา
ได้ลัง สายสาย
กูถือออฟเลย
แล้วกูแล้วกูเอาสุดแล้วกูเอาสุด แล้วกูยิงสุด แล้วกูเมม
เหี้ยโอ้โหโอมโคตรเก่ง
แล้วกูเมมแล้วกูยืนกอดอก
ไม่ไม่โดน
แฟง
แฟงแฟงสองเลยแฟงสอง
แฟงอ่ะแฟงคู่เลย โอ้ยเฮ้ยเดินเลย
หิวหิวหิว
ไม่มีใครดู tower
หิวแล้วเพื่อน อุ้ย แปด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 
เฮ้ยออกมา
โดนโดนโดนไป
เข้าไอ้เหี้ยกูสามพวกมันมาสองคนเลยดิ
เหี้ยเพื่อนมึงกดมาเพื่อนเหรอไอ้สัส
เอาอย่าหมามาอยู่ข้างหลังก็ได้ไง
แล้วกูยืนเก่งแล้วกูยืนเก่ง
อุ้ย แล้วกูพูดคืน
แล้วกูยืนเก่งอยู่
Left.
กูยืนเก่ง แล้วกูยืนเก่ง โอ้ โดนหนึ่งนัด กูยืนเก่ง แค่อะไรแค่อะไร กูคาเคนเตอร์
เหี้ยอะไรมันทำเพื่ออะไรวะ
กลัวแล้วกลัวแล้วเดี๋ยว
Backside. Reyna backside.
ได้ตัวหนึ่งอม
เที่ยวคนไทย
One enemy remaining.
เฮ้ยเหี้ย
Last backside.
เลน่าเลน่าตัวเดียว
ลงเลย
นายฮิม เฮ้ย
เพลงดาบชิคุเล่ตัวเอ็น
ช่วยรังช่วย
ข้างในดีกว่าโอมกูว่า
มันไม่มีคนนะเพื่อน
อืมไม่เอาไอ้เหี้ยมันติ่มไปเพื่อน
ไอ้มึงจะกะพีอย่างเดียวเลยเหรอ
<laughs>
มึงดูเพื่อนกูเพื่อนกูโคตรโหด เออไม่เพื่อนกูโหด
เฮ้ยกูดักกลางให้
ระวังโอม
อีกอีกเพื่อน
โอ้โห
เออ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 
เหี้ย
เรื่องกูตาลึกเลยดีกว่า
เออ
โลนะโลนะโลนะ
ตัวในโลวะบอกกูที
ไม่รู้
ออกเพื่อนนี่นี่
เกียร์เลสมั้ง
อุ้ยโอ้มันให้กูเม็ดเดียวเลย
อะไร ไอ้
เข้าทาง
เจเต็มหน้าเลย
เออมีสัตว์ตัวนึง
เอ้ยล็อกล็อกให้
เฮดดิบโบร
เฮ้ยกลางสองตัวสองตัวสองตัวช็อตอะ
โอ้
ไปเกียร์เพื่อน
ไอ้เหี้ย
อืม
ไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแฟดออกข้างนี้แฟดข้างนี้โดนนี่โดนนี่ ตาบอด
ได้ได้
ลังลังลังมึงกดมึงกดบินขึ้นนี่แล้วมึงสไลด์เข้านี่ไปเลย
ออกจากเฮ้ยมีทัมเบอร์ช็อตเพื่อน
โดน
ตายตายตาย
เออ
กระบอกใหญ่แตก ไปอีกหนึ่ง ลงมานี่ละ ตาตาแตกตาแตก
เฮ้ยเดินมาแล้ว
วู้
ศพซ้ำศพซ้ำศพ
เกิดดีอ่ะ
โอ้ตาย
ชิบหายแล้วกู
ตาย
โดนเหลาไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่ตาย
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
เจ้าโคตรเท่อะ
กู
เรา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 
กูต้องคิดได้เลยเหี้ย
เราเพื่อนกูตัวคัดด้วยดิประเด็นน่ะ
เฮ้ย
เชี่ยแฟด
เฮ้ยสวยโอม
เออ
เชี่ยไปเพื่อน
เออ
อีกเรื่องไหม
แล้วกูตึงไว้เดี๋ยว
อุ้ยเอา
เฮ้ยร้อยยี่สิบ
อีกเรื่องไหม
แล้วกูตึงไว้เดี๋ยว